ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับวันนี้เช้าวันที่ 25 พฤษภาคม 2568 ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทยมาฟันธงหลังชั่งรายการศึกมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 25 พฤษภาคม 2568 นะครับวันนี้ก็มาเช้านิดนึงนะเนื่องจากว่านักมวยนี้ชั่งน้ำหนักเสร็จประมาณ 7 โมงนิดๆนะครับนะ7 โมงนิดนะหน้าตาชั่งช่อง 7 ก็ปิดแล้วนะครับซึ่งผมเองก็ พยายามที่จะขึ้นคลิปให้ไวนะครับนะถ้านักมวยชั่งน้ำหนักเสร็จไวก็จะขึ้นคลิปให้ไวนะครับนะสำหรับท่านใดที่ต้องการฟังผมพากย์มวยวันนี้นะครับนะวันนี้ก็พากย์กัน 3 ช่องนะเริ่มจากช่อง 8 นะแล้วก็ต่อด้วยช่อง 7 ปิดท้ายด้วยช่อง 5 นะครับนะก็ถ้าฟังเฉพาะช่อง 7 ช่องเดียวนะครับช่อง 7 ช่องเดียวเป็นมวยหู VIP พวกเครื่องเวทีก็150 บาทนะครับนะมวยหูธรรมดาผ่านกล่องก็100 บาทอันนี้ฟังช่อง 7 ช่องเดียวนะครับนะชอบแบบไหนอย่างไรอยากจะฟังลายเสียงแบบไหนอย่างไรก็โทรสมัครกันได้ครับ 0827511988 0827511988 สมัครกันให้ไวเลยครับนะเพราะว่าเต็มทุกสัปดาห์นะครับนะเต็มทุกสัปดาห์ที่แล้วนี่ มีคนฟังช่อง 7 ผมประมาณ720 คนนะครับนะสัปดาห์นี้ก็มาลุ้นกันว่าจะ กี่คนนะครับนะแต่ว่าไอ้700 กว่าเนี่ยมาเป็นปีแล้วนะครับนะมาเป็นปีแล้ว ผมมองว่ามันตัวเลขมันจะค่อนข้างนิ่งๆนะตัวเลขมันจะค่อนข้างวันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่า ผมจะฟันธงหลังชั่งถูกกี่คู่นะครับสัปดาห์ที่แล้วนี่ก็ชนะ 3-1 นะแล้วก็สัปดาห์นี้จะกี่คู่ก็เดี๋ยวฟังกันครับ ก็มาว่ากันที่ มวยคู่ที่1ครับนะเป็นการฟันธงหลังชั่งหลังจากที่มวยชั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเป็นการพบกันของรอบสาย B ครับนะทางด้านฝ่ายแดงอนันตชัยลานาวอเตอร์ไซค์พัฒนาขฟานเมืองแคเมรูนสิทธิ์ลมหนาวมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก112 ปอนด์มวยรอบนะครับนะน้ำหนักของผมนี่ก็การันตีว่าเป็นน้ำหนักจริงนะครับนะเป็นน้ำหนักจริงใครจะบอกน้ำหนักแบบไหนอย่างไรอย่าไปเชื่อนะครับนะขอให้เชื่อข้อมูลผมนะครับนะทุกคำพูดของผม เป็นสิ่งที่สามารถที่จะ นำไปพิจารณาตัดสินใจได้เลยนะครับนะผมจะพูดเฉพาะที่รู้ถ้าไม่รู้จะไม่พูดเลยนะครับนะเพราะฉะนั้น ทุกคำพูดของผมผูกพันสมาชิกทุกคนนะเพราะสมาชิกเขาจะเชื่อผมนะครับนะผมรับผิดชอบสมาชิกจำนวนมากเพราะฉะนั้นคำพูดของผมนั้นต้องเชื่อถือได้นะครับ ทางด้านของอนันตชัยนี่มาชั่งนะครับมาก็มาช้าน่าจะมาหลังสุดเลยนะมาช้านะแล้วก็มาชั่งครั้งเดียวผ่านเลยครับนะชั่งได้ 111.4 ขาดไป 0.6 นะครับนะใครจะบอกว่าไหนอย่างไร 112 ไม่ใช่นะครับนะชั่งจริงคือ 111.4 ขาดไป 0.6 ครับสำหรับทางด้านของฝ่ายแดงส่วนทางด้านของฝ่ายแคเมรูนนี่ก็มา 112.2 ลดไป 0.2 ลดไปลด 0.2 ทางด้านแคเมรูนก็ค่อนข้างที่จะนานนิดหนึ่งนะคือตัวนักมวยเนี่ยกลัวว่าจะขาดนะครับนะก็ ใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงอ่ะแล้วก็มาขึ้นตาชั่งก็ 112.0 พอดีนะครับอันนี้คือน้ำหนักที่แท้จริงนะครับ ทางด้านของฝ่ายแดงนี่ก็เลทไหล ไปแดงตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก5374แล้วนะครับนะก็เรทมันไหลเล่นแดงอนันตชัยตัวเดียวนะทางด้านฝ่ายแดงนี่อายุ19ปี170เซนจากจังหวัดยะลากระดูกมวยประมาณสัก40ครั้งซ้อมอยู่ที่ พัทลุงนะครับแต่ปล่อยนี้ก็ประมาณสัก54กิโลกรัมเดชชกยำก็112ปอนด์ปี68นี้ชกไปแล้ว3ครั้งก็ชนะคะแนนทั้ง3ครั้งเลยนะครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมด25ครั้งน็อกคู่ชก8ครั้งเป็นการน็อกในยกที่3มากที่สุดและก็เคยแพ้น็อก3ครั้งเป็นการแพ้น็อกภายใน3ยกนะครับนะก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ก็ดูว่าจะสูงยาวเท่าๆกันทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าใน รุกรับได้เก็บกันวุฒทำได้ดีมีทั้งนอกปีแต่ไหนชกมวยในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยอาวุธมวยนี่ก็ถือหนักแรงทุกลูกนะเมื่อเช้านี้เนื้อตัวนี่ก็ดูว่าจะบางกว่าทางด้านของชกเล็กน้อยนะครับนะแต่ว่าเนื้อตัวก็ถือว่ามาดีทีเดียวนะครับส่วนทางด้านของฝ่ายนวลแคมารูนสิทธิ์ลมหนาวแคมารูนสิทธิ์ลมหนาวนี่ก็หายไปนานประมาณสัก3เดือนได้นะครับเนื่องจากว่า เข้ารอบคนแรกนะเป็นนักมวยที่เข้ารอบ8คนนะครับนะเป็นคนแรกก็เลย พักไปนาน3เดือนเลยนะก็เตรียมตัวซ้อมตลอดนะตัวนักมวยบอกว่าไม่ได้ไปไหนนะครับไม่ได้ไปไหนนะก็ซ้อมมวยอยู่ตลอดนะครับปัจจุบันอายุ19ปีก็เท่ากันนะครับนะ170เซนก็เท่ากันอีกนะเป็นนักมวยจากจังหวัดระยองแต่ว่ากระดูกมวยนี่ประมาณ 7-80 ไฟต์ซ้อมอยู่ที่ระยองครับปล่อยก็54กิโลกรัมเดือดชกประจำก็112ปอนด์ปี68นี่ชกไปแล้ว2ครั้งก็ชนะทั้ง2ครั้งนะครับนะก็เข้ารอบ2วัยก็เลยพักนานไป3เดือนนะครับนะชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี่ก็15ครั้ง ชนะน็อกคู่ชกใน4ครั้งเป็นการน็อกในยกที่ 3-4 แล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็ได้อ่านว่าไม่น่าจะแพ้น็อกให้ทางด้านของฝ่ายแดงนะครับทางด้านฝ่ายแดงเคยแพ้น็อกในเวทีเมืองกรุงส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงนะครับในเวทพิกัดน้ำหนักการชกนี่ทางด้านของฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินนี่จะชกเวทใหญ่กว่านะครับ ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างก็สูงยาวเท่ากันทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับลูกกับได้เก็บกันวุฒทำได้ดีมีทั้งนอกปิดไหนชกวงนอกวงในเก่งพอๆกันนะครับนะต้นๆนี่ก็อาจจะเป็นรองนะครับนะเครื่องร้อนช้านิดนึงแต่ว่าเป็นมวยที่เก่งในยกที่4นะก็จุกจิกใช้ได้แหละอาวุธมวยนี่ก็ถือว่าหลากหลายแล้วก็ความหนักแรงก็ถือว่าใช้ได้หัวเจียวใจในดีกระดูกใบบนการผ่านมวยก็ถือว่าดีกว่านะครับ มวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปนี่รูปร่างก็พงปาดหัวตัวเท่านะทางมวยก็คงจะผลัดกันรุกผลัดกันรับนะครับนะทางด้านฝ่ายแดงในบรรยากาศหน้าเสือเสียงเชียร์นี่ไปก่อนนะครับผมเชื่อว่า เข้าแดงก่อนจะได้เปรียบนะครับนะเพราะว่า รันนาวัตไซของประเภทจิมมี่นะแต่ว่าจิมมี่นี่น่าจะอยู่ที่ใต้นะตอนนี้ทราบข่าวว่ายังอยู่ที่ใต้นะครับนะ คงไม่ได้เข้าเวทีช่อง7นะครับแต่ว่าทีมงานของจิมมี่พรรคพวกอะไรต่างๆทางสายใต้นี่ก็คงจะใส่ยับเลยนะอนันต์ชัยนะครับไปก่อนนะครับนะเข้าอนันต์ชัยก่อนได้เปรียบนะครับนะการลุ้นการเชียร์แผนการลุ้นการเชียร์นะครับนะ ผมอ่านว่า3ยกเนี่ยเข้าอนันตชัยน่าจะมีประมาณสัก 3-4-1 เลยนะประมาณนี้นะครับ 3-1 นะให้ออกตัวได้แน่นอนนะครับนะแต่ว่าในยกที่4ซึ่งแคมารูนเป็นมวยที่เก่งยกที่4นะครับผมก็เลยเชื่อว่าแคมารูนเนี่ยปลายยก4นะน่าจะพลิกนะครับน่าจะพลิกแล้วก็ยก5คุมเกมเบียดเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆแบบลุ้นระทึกเลยนะครับนะอย่าลืมนะครับว่ามวยรอบปูนเสือไม่มีคำว่าเสมอนะครับนะมีแพ้มีชนะกันนะครับทางด้านของแคมารูนนี่ก็ ถ้าวัดกันที่หน้าเสืออาจจะเงียบๆนะแต่ผมบอกได้เลยว่าหน้าเสือแคมารูนเบื้องหลังนั้นใหญ่ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยนะใหญ่ทีเดียวนะครับนะใหญ่ใหญ่ขนาดว่า น่าจะใหญ่กว่าป่าชุนด้วยนะครับนะเพราะว่า คือเขาเรียกว่าเส้นสายอะไรต่างๆนะครับนะถ้าเกิดว่าคู่คีสุสีก็ชูน้ำเงินได้เช่นกันนะครับ ฟันธงหลังช่างยังชอบไปที่นั่นของแคมารูนสิทธิ์ลมหนาวนะครับนะแต่ว่าต้นๆก็เข้าอนันตชัยไปก่อนคือรู้เขารู้เราครับรู้เขารู้เรานะก็คือลุ้นเชียร์ตามทรงการันตีว่าเสียยากนะครับคู่ที่2ครับเป็นการพบกันระหว่างธนแรงเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสนพัฒนาคำฝ่ายนวลพลายพยัคฆ์ทอตอพระพานารายนะครับนะทางด้านของเพชรรุ่งโรจน์ก็มาชั่งได้ 112.2 ลดไปจุด2ใช้เวลาลดประมาณครึ่งชั่วโมงนะส่วนทางด้านของพลายพยัคฆ์มา 112.4 ลดไปจุด4ก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเช่นกันนะครับเนื้อตัวก็ดูว่าสวยงามทั้งคู่เลยนะทางด้านของฝ่ายแดงก็ดูว่าจะได้สูงยาวกว่านะครับ สำหรับทางด้านของเพชรรุ่งโรจน์อายุ 19 ปี 170 เซนจากเพชรบูรณ์นะครับกระดูกมวยนี่ชกมาประมาณ100กว่าไฟต์แล้วนะซ้อมอยู่เพชรบูรณ์ครับปล่อยๆ55 กิโลกรัมเดือนชกประจำก็112 113 ปอนด์จะชกเวทใหญ่กว่านะครับนับปี 68 ชกไป 3 ครั้งก็ชนะ 2 เป็นการน็อก 1 ครั้งแล้วก็แพ้คะแนน 1 ครั้งนะครับนั่นก็คือแพ้ครั้งแรกของมรบนเสือนะทำให้ต้องชก 3 ครั้งถึงจะเข้ารอบนะครับนะแต่ว่า 2 ครั้งหลังก็ชกดีขึ้นนะครับนะก็ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี่35 ครั้งแหละนะน็อกคู่ชก 8 ครั้งเป็นการน็อกภายใน 3 ยกมากที่สุดและก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็เลยอ่านว่าทางด้านของเพชรรุ่งโรจน์ไม่น่าจะแพ้น็อกให้ทางด้านของคู่ชกในนัดนี้นะครับนะก็ชกที่ช่อง7มาทั้งหมดใน9ครั้งแหละนะก็ชนะ4ครั้งเป็นการน็อก2ครั้งในยกที่2-3แล้วก็แพ้คะแนน5ครั้งครับ ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวได้เปรียบนะทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในรุกรับได้เก็บการรถทำได้ดีมีทนอกปิดไหนชอบวงนอกวงในเก่งพอกันเหลี่ยมตัวหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีครับนะมีขวางหน้าสั้นแทงนะมาสอกส่วนสู้สมองดีหัวจิตหัวใจก็ถือว่า 100% เพราะไม่เคยแพ้นอกใครในเวทีเมืองกรุงนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินพลายพยัคฆ์ทตพพานารายนี่ก็อายุ 16 ปี 167 เซนจากจังหวัดระยองนะก็กระดูกมวยนี่ก็ดูว่าชกอยู่ประมาณสัก 5-60 ไฟต์นะครับนะก็เป็นรองพอสมควรปล่อยๆ53 น้อยกว่า 2 กิโลเวทชกประจำก็ 112 ปอนด์ปี 68 ชกไป 2 ครั้งก็ชนะ 2 ครั้งไปการนอก 1 ครั้งในยกที่ 3 ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดก็20 ครั้งนะครับชนะน็อกยก4ครั้งในยกที่2 3 4และก็เคยแพ้น็อก2ครั้งในยกที่3กับยกที่4นะครับชกที่ช่อง7มาทั้งหมดนี่ก็8ครั้งนะก็ชนะ5ครั้งก็ถือว่าทำได้ดีครับชกที่ช่อง7นะเป็นการน็อก1ครั้งในยกที่2แพ้3ครั้งเป็นการแพ้น็อก2ครั้งที่ช่อง7ในยกที่3ยกที่4นะครับนะวันนี้ถ้ามีการน็อกเกิดขึ้นของมวยคู่นี้ก็ยังอ่านว่าทางด้านของเพชรรุ่งโรจน์มีโอกาสที่จะชนะน็อกมากกว่าเพราะเพชรรุ่งโรจน์ไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเคยแพ้น็อกที่ช่อง7มาแล้วถึง2ครั้งด้วยกันนะครับ สำหรับทางด้านของ พลายพยัคฆ์นี่ก็เป็นมวยขวาขับรูปร่างก็เป็นรองทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในว่าเก็บการวุฒิทำได้ดีมีทั้งนอกเป็นในนะครับจักวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยทรงมวยก็แข็งแกร่งแข็งแรงนะแต่ว่าความหนักแรงก็ดูว่ายังเป็นรองทางด้านของคู่ชกอยู่นะครับนะเหลี่ยมตัวอะไรต่างๆก็ดูว่าเป็นรองด้วยนะครับนะถ้าชนะได้จะต้องพลิกในยกท้ายๆให้ทางด้านของเพชรรุ่งโรจน์นั้นหมดแรงเสียก่อนนะครับนะถ้าเพชรรุ่งโรจน์ไม่หมดแรงผมดูว่าน่าจะกินเพชรรุ่งโรจน์ยากนะครับนะมวยคู่นี้ก็ทางด้านฝ่ายแดงขึ้นเวทีไปรูปร่างได้เปรียบสูงยาวใหญ่กว่าทางมวยจะต้องเป็นทางด้านของฝ่ายนะครับเป็นฝ่ายตัวไล่ตัวเดินเข้าใส่นะส่วนทางด้านของรุ่งโรจน์ก็ประเภทฝีมือครบเครื่องครับนั่งรับจับทางดึงบังตั้งโต้อยู่ข้างเชือกคอยเลือกออกอาวุธแล้วก็ วงในประกบในก็กดแขนไล่แขนในทางด้านของเพชรรุ่งโรจน์เป็นมวยที่ไล่แขนเก่งกว่านะครับนะขวางหน้าสั้นแทงนี่แรงลึกแหละ อาวุธมวยนี่หนักแรงกว่าครับทีต่อทีโต้กันไปโต้กันมาต่างคนต่างหมดต่างคนต่างเหนื่อยผมก็ยังอ่านว่าทางด้านของเพชรรุ่งโรจน์น่าจะเบียดเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆนะครับฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่ทางด้านของเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสนและให้ทางด้านของเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสนเป็นมวยเด็ดตัวเดียวเลือกเล่นของช่อง7ในนัดนี้ด้วยนะครับ คู่ที่3ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงแสนวริศ เบนพระราม2แสนวริศ เบนพระราม2นะครับพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินดาบดำกระเป๋าลิงบี้นะครับนามวยคู่นี้ทางด้านแสนวริศก็มาชั่งได้ 125.2 ก็ไปลดประมาณครึ่งชั่วโมงครับได้ 125.0 ส่วนทางด้านของดาบดำก็มาเกิน 0.6 นะครับมาชั่ง 125.6 ไปลดมานะครับนะก็ขึ้นแต่ชั่ง 125.4 ขาดอีกจุดเหลืออีก 0.2 ก็ถือว่าใช้เวลาลดนานพอสมควรนะครับนะแล้วก็ 0.6 นะครับในช่วงประมาณสัก40 นาทีได้ก็ผ่านสบายๆนะครับนะทางด้านของแสนวริศนี่เมื่อเช้านี่คุณพ่อพามาเองนะครับเจ้าจิ้งจอกดำนะครับนะ ขุนเข่าขจขวดครับแสนวริศนี่ก็อายุ21ปี170 เซนจากบุรีรัมย์กระดูกมวยก็ชกมาประมาณสัก100 กว่าไฟปล่อยๆก็60 กิโลกรัมเดี๋ยวชกประจำก็ประมาณสัก123 124ในนี้ชก25ก็ถือน้ำหนักสบายๆนะครับ ปี 68 นี้ชกไปได้3ครั้งก็ชนะคะแนน2ชนะ2ครั้งเป็นการน็อก1ครั้งและก็เสมอ1ครั้งนะครับในชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดใน55 ครั้งน็อกคู่ชก10 ครั้งเป็นการน็อกในยกที่2 3มากที่สุดเพราะฉะนั้นอาวุธมวยของท่านแฝงก็ถือว่าหนักแรงใช้ได้นะครับนะไม่ใช่ว่า อาวุธมวยไม่หนักนะครับนะน็อกคู่ชกถึง10ครั้งแล้วก็เป็นการน็อกภายใน3ยกมากที่สุดด้วยและก็เคยแพ้น็อก5ครั้งครับนะเป็นการแพ้น็อกภายในยกที่2 3 4เคยชกที่ชกเจ็บมาแล้ว1ครั้งตอนนั้นก็แพ้น็อกไปในยกที่2นะครับนะการแพ้น็อกครั้งล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงเกิดขึ้นเมื่อวันที่13กรกฎาคมปี67นะครับนะตอนนี้ปี68นะครับหลังจากนั้นนี่8นัดนะครับนะชกอีก8นัดทางด้านของแสนฤทธิ์นี่ถือว่าฟอร์มกำลังสดมากเลย8นัดหลังสุดชนะ6เสมอ2นะครับนะแล้วก็ไม่แพ้ใครมาแล้ว ประมาณ10เดือนเลยนะครับในช่วงหลังก็ชกทีหน่อยนะครับ วันนี้ผมก็เลยอ่านว่าทางด้านของแสนฤทธิ์น่าจะยืนระยะครบ5ยกไม่น่าแพ้น็อกทางด้านของชกในนัดนี้นะครับเพราะว่าช่วงหลังนี่8ไฟหลังสุดไม่แพ้ใครนะครับนะฟอร์มกำลังสดกำลังแรงขึ้นมานะครับ ทางด้านของแสนฤทธิ์ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างก็สูงยาวดูว่าได้เปรียบชัดเจนนะครับนะทรงมวยก็ฝีมือบุบนเข่าในรวบติดแฟนเวิร์ทำได้ดีมีทั้งนอกปีตในชกวงนอกวงในเก่งพอกันเลยนะครับนะก็อาวุธมวยนี่ก็ถือว่าหลากหลายนะครับนะแต่ว่าเป็นมวยเครื่องร้อนช้านะเป็นมวยที่เก่งยกที่4นะครับ3ยกก็คงตกเป็นรองนะดูเหมือนจะตายจะตายจะนอนจะนอนแต่ไม่นอนนะทางด้านของแสนวริศนะครับต้นๆในรับวุฒิคู่ชกนะชนะได้ต้องพลิกปลายๆนะครับนะทางมวยนี่เดี๋ยวก็จะบอกให้นะครับว่าต้องเข้าไข่ก่อนนะครับส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินดาบดำกับเป่าลิงบี้นะครับนะดาบดำกับเป่าลิงบี้ก็ นัดนี้ก็ขึ้นเครื่องมาเมื่อวานนะครับนะขึ้นเครื่องมาเมื่อวานทำน้ำหนักมาจากเสลภูมิเลยนะครับเมื่อเช้านี้ก็เกินไป 0.6 ก็ขึ้นตาชั่ง2ครั้งก็ผ่านนะครับนะทางด้านของดาบดำกับเป่าลิงบี้ก็อายุ25ปี165เซนก็ต่ำกว่าประมาณสัก5เซนจาก101นะครับซ้อมอยู่เสลภูมินี่แหละนะกระดูกมวยก็เป็นร้อยเช่นกันนะก็เคยชกมารอบปูนเสือนะครับนะปล่อยๆนี่61กิโลกรัมเวทชกประจำก็125 126นะครับปี68ชกไปแล้ว3ครั้งก็ชนะ2เป็นการน็อก1ครั้ง20แล้วก็แพ้คะแนน1ครั้งนะครับนะ เคยชกที่ช่อง7มาทั้งหมดนี้ก็8ครั้งนะครับนะก็ชนะ5ครั้งเป็นการน็อก1ครั้งในยกที่3แล้วก็แพ้3ครั้งเป็นการแพ้น็อก1ครั้งในยกที่1นะครับก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่เป็นรองแต่ว่าเนื้อตัวนี่หนาปึ๊กเลยนะเนื้อตัวดีมากเลยนะ ทรงมวยนี่ก็ประเภทเดินเตะขาเจาะยางสวัสดิ์ศอกลุ้นหลับน้ำหนักได้ก่อนวงในนี่ก็ปั้มฟัดรัดตีนะเป็นมวยที่ใช้พละกำลังเข้าต่อสู้นะครับนะก็ดูว่าวันนี้เนื้อตัวนี่ถือว่าสวยมากเลยนะครับนะแล้วก็กำลังใจก็ถือว่าดีทีเดียวนะครับสำหรับธนครดาบดำนะครับ เมื่อคนนี้ขึ้นเวทีไปนี่ทางด้านของแสนฤทธิ์จะได้เปรียบร่างสูงยาวใหญ่กว่าทางมวยจะต้องเป็นทางด้านของดาบดำครับที่จะต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าใส่นะครับนะดาบดำก็เป็นมวยมาเสริมแทนนะครับเป็นมวยมาเสริมแทนแต่ว่ารู้ตัวประมาณสัก1สัปดาห์ได้นะเพราะว่ารายการเดิมของแสนวริศนี่จะชกกับทางด้านของจอร์จพรัญชัยนะครับซึ่งวันนั้นนี่เสมอกันมาที่เวทีราชดำเนินนะครับนัดนี้ ผู้จัดก็เลยให้มาแก้มือกันที่ช่อง7นะครับให้มาชกกันที่ช่อง7แต่ว่าทางด้านของจอร์จพรัญชัยถอนตัวนะครับนะถอนออกไปก็เลยเอาดาบดำกับปอลิงบี้มาเสริมแทนนะครับนะเพราะฉะนั้นการเตรียมซ้อมผมเชื่อว่าทางด้านของแสนฤทธิ์น่าจะดีกว่าเล็กน้อยนะครับเนื้อตัวนี่ก็ถือว่าสวยงามพอกันเนื้อตัวดีทั้งคู่เลยนะครับนะทางด้านของดาบดำก็คงจะเดินเตะขาเจาะยางตรวจฟันศอกเข้าไปก่อนนะครับนะแสนฤทธิ์โดนเข้าไปก็คงจะสะดุ้งโยงไปสะดุ้งโยงมานะครับราคาก็ดาบดำก็จะวิ่งพรวดพรวดพรวดเลยนะครับนั้นเข้าดาบดำก่อนผมดูว่าจะได้เปรียบนะครับนะทางด้านของแสนฤทธิ์เป็นมวยที่เก่งในยกที่4นะครับลูกที่เก่งก็คือแทงแล้วพับแทงแล้วคานะครับนะแทงแล้วกดคอคู่ชกไว้นะครับนะจอร์จพรัญชัยตัวสูงยาวใหญ่กว่าทางด้านของดาบดำเยอะนะครับนะทางด้านของ แสนวริศนี่เวลาตั้งแขนสู้ไล่แขนนี่จอร์จนี่สู้ไม่ได้เลยครับวันนั้นนี่ผมดูว่าน่าชนะด้วยนะครับนะเพียงแต่ว่าต้นๆรับวุธเยอะไปนะครับนะมาเจอกับทางด้านของดาบดำที่ช่อง7ผมเชื่อว่าทางด้านของทีมงานก็คงจะแก้เกมมาเป็นอย่างดีต้นๆดาบดำออกนำก่อนนะครับนะดาบดำออกนำก่อนเข้าดาบดำก่อนนะครับนะเรทนี้ก็เปิดตอนนี้ไหลมาที่ดาบดำประมาณ10-9 5-4นะครับนะต้นๆเข้าดาบดำไปก่อนแล้วก็มีโอกาสลุ้นระดับน้ำตกได้ก่อนไม่หล่นไม่หลับก็มีเวลาขยับขยายซื้อขายออกตัวนะครับนะสำหรับการลุ้นการเชียร์แต่นักมวยที่ผมคิดว่าคู่นี้คนที่จะได้รับการชูมือน่าจะเป็นทางด้านของแสนวริศมากกว่านะครับนะเนื่องจากว่าช่วงนี้ผมอ่านว่าดาบดำไม่น่าจะน็อกทางด้านของแสนวริศได้นะครับนะถ้าน็อกไม่ได้ฝีมือมวยสมองมวยต่างๆนี่แตกต่างกันเยอะนะครับนะทางด้านแสนวริศฝีมือมวยเหนือกว่ามากนะครับนะถ้าเกิดว่าไม่หล่อนไม่หลับนี่โอกาสที่จะไม่โดนนับซะก่อนนะครับนะผมเชื่อว่าโอกาสที่แสนวริศจะชนะได้ชนะในยกท้ายๆนะครับเป็นมวยที่เก่งในยกที่4ฟันธงหลังชั่งนะครับอาจจะสวนไปทั้งประเทศก็ได้นะครับนะผมชอบไปที่เรื่องของแสนวริศเบนพระราม2นะครับ คู่ที่4ครับซึ่งเป็นคู่เอกของรายการในวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดง9กระดัดสอเทียนโพพัฒนาของฝ่ายน้ำเงินด่วน1ชูทางด่วนนะครับทางด้านของ9กระดัดมาชั่งน้ำหนักได้ 140.5 ลดจุด5นะครับนะก็ใช้เวลาลดประมาณสักครึ่งชั่วโมงมาชั่งได้ 140.2 ลดจุด2ก็ใช้เวลาอีกประมาณ10นาทีก็ชั่งผ่านสบายๆนะครับส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินด่วน1มาชั่งได้ 140.8 ก็ไปลดก่อนนะครับมาก่อนนะทางด้านของด่วน1นี่จะมาไวกว่าทางด้านของ9กระดัดนะครับนั่นก็ปรากฏว่าทางด้านของด่วน1ก็ขึ้นแต่ชั่งทีเดียวก็ผ่านเลยนะครับ 140.0 นะครับทางด้านของด่วน1ในทีมงานนี่มากันเยอะเลยนะครับนะเพราะเป็นมวยคนมีตังนะ1ชัยวัฒน์นะครับวันนี้ราคาก็ต้องวิ่งพรวดพรวดพรวดเลยนะครับนะเรทเปิดก็เป็นต่ออยู่ประมาณตอนนี้ประมาณสัก5-4นะครับนะเป็นต่อทางด้านของ9กรัตส่วนทางด้านของ9กรัตนี่มากับทีมงานสเดชพันธ์นะ9กรัตนี่ซ้อมอยู่ที่สเดชพันธ์นะครับนะส่วนทางด้านด่วน1ก็ซ้อมอยู่กับ1ชัยวัฒน์ที่อุบลก็นั่งเครื่องมาเมื่อวานด้วยเช่นกันนะครับ ทางด้านของเก้ากะรัตก็อายุ 18 ปี 173 เซนจากกระบี่นะกระดูกมวยก็ประมาณสัก 7-80 ไฟซ้อมอยู่ที่สเดชพันธ์นะครับนับปล่อยๆนี่ก็ 68 กิโลกรัมเวทชกประจำก็ประมาณสัก 140 ปอนด์ปี 68 ชกมาแล้ว 3 ครั้งก็ชนะ 1 แพ้ 2 ครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ก็ 40 ครั้งน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุงนี่ 4 ครั้งนะครับนั่นเป็นการน็อกในยกที่ 3 4 แล้วก็แพ้น็อก 4 ครั้งในยกที่ 2 ยกที่ 3 เคยชกที่ช่อง7มาแล้ว 1 ครั้งวันนั้นนี่ก็อาวุธมวยไม่แพ้นะแต่ว่าถอยเยอะไปครับก็เลยทำให้แพ้คะแนนไปนะครับนะก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างเป็นรองเล็กน้อยทรงมวยประเภทฝีมือเข่าในชกนอกในก็ดูว่าจะเก่งใกล้เคียงกันเลยนะครับนะก็ชกที่ช่อง7วันนั้นถ้าเดินนะถ้าเดินก็ชนะเลยแต่ว่าไม่เดินแม้แต่ก้าวเดียววันนี้ก็ต้องดูว่า มาซ้อมที่สเดชพันธ์แล้ว รูปเกมจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับนะเพราะว่าสเดชพันธ์เน้นมวยเดินหรือเน้นมวยเข่านั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินด่วนหนึ่งชูทางด่วนนะครับนะก็อายุ 20 ปี 175 เซนก็สูงกว่าประมาณสัก 2 เซนแต่ว่าจะบางกว่านะครับจากกาฬสินธุ์นะกระดูกมวยก็ประมาณสัก 60กว่าไฟซ้อมอยู่กับ1ชัยวัฒน์ที่อุบลครับปล่อยๆนี้ก็ 68-69 กิโลกรัมเบียดชกประจำก็140 ปอนด์ปี 68 ชกไปแล้ว2ครั้งก็ชนะ 1 แพ้ 1 ครับนะชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดก็ 20 ครั้งน้อยกว่าทางด้านฝ่ายแดง 20 ครั้งนะครับดังนั้นกระดูกมวยเวทีเมืองกรุงทางด้านฝ่ายน้ำเงินเป็นรองทางด้านฝ่ายแดงชัดเจน เคยชนะน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุง2ครั้งและก็เคยแพ้น็อกในเวทีเมืองกรุง4ครั้งนะครับนะเคยชกที่ช่อง7มา1ครั้งวันนั้นก็แพ้น็อกไปในยกที่4นะครับนะวันนั้นเจอมวยแทนชกพิกัดน้ำหนัก150 ปอนด์เลย ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ก็จะสูงยาวได้ลอยทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในครับลูกครับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับนะเหลี่ยมตัวเลยผมดูว่ายังเป็นรองอยู่นะครับนะก็ชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยทรงมวยนี่ก็แข็งแกร่งบริการหน้าเสือสิงห์เชียร์วันนี้ถือว่าดีกว่านะครับ เมื่อคู่นี้ขึ้นเวทีไปนี่ทางด้านของดวนหนึ่งจะได้ลอยกว่านะครับนะทางมวยนี่ก็น่าจะเป็นทางด้านของดวนหนึ่งครับนะที่จะต้องเดิน แต่ว่าเก้ากะรัตนี่จะเดินหรือไม่ก็อยู่ที่สเดชพันธ์จะวางแผนอย่างไรนะครับนะแต่ผมเชื่อว่าถ้าไม่เดินในเก้ากะรัตก็จะเป็นภาพจำของเซียนมวยช่อง7นะผมเชื่อว่าคู่นี้น่าจะผลักกันลุกผลักกันรับนะครับ ทางด้านของดวนหนึ่งนี่ก็จะมีลูกเตะที่หนักแรงนะครับตอนนั้นเก้ากะรัตก็มีหลักเหลี่ยมฝีมือดีก็คงจะคู่ขี้สูสีพลิกไปพลิกมานะครับนะก็อยู่ที่ว่า ทางมวยของใครนะจะออกลูกได้ชัดเจนกว่ากันนะครับนะดวนหนึ่งเป็นมวยคนรวยคนมีตังค์และหน้าเสือบริการเสียงเชียร์จะไปที่ดวนหนึ่งตลอดเข้าดวนหนึ่งก่อนก็ถือว่าได้เปรียบนะครับนะแต่ผมพิจารณาดูจากเทปการชกครั้งล่าสุดนะครับนะที่ทางด้านของก้าวกระดเป็นฝ่ายชนะทางด้านของดวนหนึ่งมาที่สุราษฎร์ธานีนะครับนะผมเห็นว่าฝีมือมวยแล้วก็เหลี่ยมตัวของทางด้านก้าวกระดนั้นสมองมวยนั้นดีกว่าทางด้านของดวนหนึ่งนะครับนะวันนี้มาเจอกันใหม่ที่ช่อง7อาจจะคู่ขี้สูสีพลิกไปพลิกมานะครับนะแต่ว่าถ้าวัดกันที่เรื่องฝีมือมวยนั้นผมอ่านว่าเก้ากระดัดดีกว่านะครับกระดูกมวยบนมวยการผ่านมวยนั้นดีกว่าชัดเจนนะฟันธงหลังช่างยังชอบไปที่ด้านของเก้ากระดัดสอเทียนโพนะครับ ก็ครบถ้วนกันทั้ง4คู่ครับสำหรับรายการฟันธงหลังชั่งช่อง7สี ซึ่งท่านที่ฟังผมก็น่าจะนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับนะท่านที่ฟังมวยหูท่านอื่นอยู่ก็สามารถที่จะนำข้อมูลนี้ไปเทียบเคียงกับมวยหูของท่านได้นะครับ ว่ามวยหูของท่านมีข้อมูลมวยแบบนี้ให้ผมหรือไม่ให้กับท่านเหมือนที่ผมให้หรือไม่นะครับนะถ้าไม่มีก็ให้ใช้ข้อมูลผมนะครับนะเพราะว่าเป็นข้อมูลที่ จริงนะครับนะเป็นน้ำหนักจริงทั้งหมดนะครับนะผมพูดเฉพาะเรื่องจริงไม่จริงไม่รู้ไม่เคยพูดนะครับนะชอบแบบไหนอย่างไร อยากฟังผมพากย์มวยในเวทีช่อง 7 นะครับนะก็ 0827511988 0827511988 รีบโทรไปสมัครกันได้เลยนะครับนะเต็มทุกสัปดาห์นะครับ ก็ขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ